บล็อกเชนไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่หลายคนคิด Bybit เปิดเผย 16 เครือข่ายที่สามารถอายัดเงินของคุณได้ โดยปฏิพัฒน์สันติวโรไทย https://siamblockchain.com/er/patifen/ 13 พฤศจิกายน 2025 ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเทคโนโลยีบล็อกเชนได้รับการชื่นชมอย่างกว้างขวางว่าเป็นเทคโนโลยีที่มอบอิสระและเสรีภาพให้กับผู้ใช้งานอย่างแท้จริง เพราะระบบนี้ออกแบบให้เป็นแบบกระจายศูนย์กลาง Decentralized ซึ่งหมายความว่าไม่มีกลุ่มคนเล็กๆข้างบนที่สามารถควบคุมหรือชี้ชะตาทิศทางของเครือข่ายได้อย่างเด็ดขาด แต่ข่าวล่าสุดจาก Bybit กลับชี้ให้เห็นมุมมืดที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน การวิจัยล่าสุดจาก Lazarus Security Lab ของ Bybit https://www.bybit.com/ เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบบล็อกเชนจำนวน 166 เครือข่าย มีทั้งหมด 16 เครือข่าย ที่มีความสามารถในการอายัดเงินทุนของผู้ใช้งานโดยตรงจากระดับโปรโตคอล แม้ว่าจะเป็นระบบที่อ้างว่าเป็นการกระจายศูนย์ก็ตามเครือข่ายเหล่านี้ประกอบด้วย Chiliz WIX XDC BNB https://siamblockchain.com 2018 08 20 E 0 B 9 80 E 0 B 8 AB E 0 B 8 A 3 E 0 B 8 B 5 E 0 B 8 A 2 E 0 B 8 8 D B B N E 0 B 8 84 E 0 B 8 B 7 E 0 B 8 E 0 B 8 A E 0 B 8 B 0 E 0 B 9 84 E 0 B 8 A 3 VeChain 1 H W Aptos Super EOS Road WXP Sui Linea Whales และ Show ทีมวิจัยได้แบ่งกลุ่มเครือข่ายทั้ง 16 ออกเป็น 3 ประเภทตามวิธีการอายัดบัญชี โดยแต่ละประเภทมีรายละเอียดดังนี้ Hard Coded เครือข่ายที่ฝังคำสั่งอายัดบัญชีไว้ตั้งแต่ต้นแบบอย่างถาวรตัวอย่างเช่น BNB Config File การอายัดอ้างอิงจากการตั้งค่า Case Freezing ซึ่งจัดการผ่านไฟล์กำหนดค่าภายในเช่น venv env หรือ TOML โดยไฟล์เหล่านี้สามารถเข้าถึงได้เฉพาะผู้ตรวจสอบความถูกต้อง Foundation และนักพัฒนาหลัก ซึ่งเป็นวิธีที่พบได้บ่อยที่สุดในบล็อกเชน Smart Contract การขึ้นบัญชีดำโดยใช้ Smart Contract ซึ่งในกลุ่มนี้มีเพียง Huobi Eco Chain เท่านั้นที่ใช้วิธีนี้ นอกจากนี้การวิจัยยังพบความเป็นไปได้ของการอายัดบัญชีในอีก 19 บล็อกเชน โดยเฉพาะ Cosmos ATOM ซึ่งได้รับความสนใจเป็นพิเศษเนื่องจากใช้ระบบ Module Accounts Module Accounts แตกต่างจากบัญชีผู้ใช้งานทั่วไป เพราะถูกควบคุมโดย Module Logic แทนที่จะใช้ Private Key ตามทฤษฎีแล้วสามารถระงับการทำธุรกรรม ได้ซึ่งฟังก์ชันนี้สามารถปรับแก้ในอนาคต เพื่อเพิ่มที่อยู่ของแฮกเกอร์ในการป้องกันการโจมตี แต่แน่นอนว่านี่เป็นดาบสองคม เพราะนอกจากจะช่วยป้องกันมิจฉาชีพแล้วยังอาจเพิ่มอำนาจในการเซ็นเซอร์ หรือรวมศูนย์อำนาจไว้ในมือกลุ่มคนบางกลุ่มได้ ผลวิจัยครั้งนี้จึงยิ่งตอกย้ำคำถามใหญ่เกี่ยวกับการกระจายอำนาจอย่างแท้จริง ของบล็อกเชนว่าเราสามารถเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน เพราะหลายเครือข่ายเริ่มมีระบบควบคุมฉุกเฉินเข้ามาทำให้เส้นแบ่งระหว่างความปลอดภัยและอำนาจเบ็ดเสร็จเริ่มเลือนลาง และนี่คือประเด็นที่อาจทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าอิสรภาพของบล็อกเชนยังแท้จริงอยู่หรือไม่ คุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ความสามารถในการอายัดเงินในบล็อกเชนถือเป็นภัยหรือเป็นเครื่องมือจำเป็นสำหรับความปลอดภัย แสดงความคิดเห็นด้านล่างและร่วมแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้เลย ที่มา Cointelegraph https://cointelegraph.com/news/bb-analyst-16-blockchains-freeze-user-funds